สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วที่ทริปปั่นจักรยานท่องเที่ยวลาว ตอนที่ 3 ช่วงปากซองไปเซกอง ชมน้ำตกตาดแฝด ภูเทวดาครับ ที่พักของเรา
ผักชีที่ปากซองครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ โอ้ได้เลย
พอ สำหรับกาแฟนี่แม่นเขาเอาเก็บเอาตัวหน่วยแดงๆเนาะหลังจากออกพรรษาแล้วนี่เขาจะเก็บเอาตัวหน่วยแดงๆมา
ไปชิมกาแฟที่เรื่องลือชื่ออยู่ในอันดับต้นๆของโลกที่ปากซอง บรรยากาศสองข้างทางของที่ราบสูงโบลาเวนครับ ชีวิตความเป็นอยู่ที่แขวงเซกองครับ
อนุสาวรีย์องค์แก้ว วีรบุรุษของชาติ ชนเผ่าตะเลียงคืนนี้ ยางรถโกใหญ่รั่วครับ ต้องทิ้งแล้วแหละเส้นนี้ หลายรู ดีว่ามันรั่วตอนถึงรีสอร์ทแล้ว ฝนตกจูงรถผ่าฝนมาที่พัก นี่ยังตกอยู่เลยครับเช้า กำลังเตรียมออกครับ จากที่พักภูเทวดาเซกอง ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานครับ ตกตลอดทั้งวันพายุเข้า อันนี้ก็ยังตกอีกแต่เราต้องออกแล้วครับ เช้าครับเฝอร้อนโกใหญ่จากเฝอ ผมข้าวเหนียวหมูย่างครับน่ากินงั้นเลยครับ
ก่อนปั่นยาวๆช่วงเช้าเราต้องไปหาร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือของโกใหญ่ ซึ่งโดนน้ำเปียกชื้นทำให้เครื่องไม่ทำงานครับ
ของกินเยอะ ตกตั้งแต่เมื่อวานครับนู่นครับภูเทวดาที่เราไปพัก
ขอขอบคุณชัยวัฒน์อุบลที่มาส่งถึงปากซอง ถึงแม้จะมีภารกิจมากมายหลายอย่าง ก็อุตส่าห์ปั่นมาส่งพวกเราถึงปากซอง เช้านี้ก็ขอลาแยกตัวกลับปั่น
เป็นไงโกใหญ่
ฝ่าสายฝนกลับไปอุบลครับ
ยังโอเค
ใจ
ใจ
เออ
ไอ้ใจอันนี้บ้านยังเนี่ย
พงเซ็ต
ฮะ
พงเซ็ต
พงเซ็ตปั๊มน้ำมันยังเหรอ
บ้านพงเซ็ตเมืองปากซอง
เมืองปากซองกาแฟปลูกเองคั่วเองบดเองส่งเองนี่ครับ หอมเลยโอ้โหกลิ่นออกมาเลยใครผ่านมาทางปากซองจะไปเซกอง ก่อนจะถึงท่าแตง ก่อนถึงหนองเป็ดเนี่ยมีปั๊มน้ำมันข้างขวา แวะมาชิมกาแฟนะครับ หอมฉุยเลย นี่ ฝนตกพอดีเราแวะ
กาแฟที่ปากซองขึ้นชื่อ
บุญโฮม
ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ปั๊มบุญโฮมอ่ะ ปั๊มบุญโฮมขวามือ แวะมาดื่มกาแฟนี่ อันนี้ก็เป็นเตา
ก็
คั่วเตี่ย
เอาครัว
นี่คั่วเองปลูกเอง นี่ครับสดๆ เดี๋ยวจะได้ชิมหอมฉุยเลย นี่ กาแฟอร่อยต้องใจเย็นๆ <laughs> โอ้กำลังจะเริ่มแล้วครับ กาแฟสด ผสมน้ำผึ้ง ของพี่ใจ จากสวนสู่จอก พอดีแวะที่ปั๊มบุญโฮมฝนตกแรงครับพายุเข้าคลายหนาวคั่วเองที่ปั๊มนี่เลยครับ นี่ เอาสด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 
รอถ่าย45 นาที
หาที่เหรอ สีผ้า
45 5 นาทีก็ได้แล้ว
นี่
เออใส่น้ำร้อนแล้วก็ซอยรู้แล้ว
สู ตรเจ้า ใส่น้ำร้อนเลยเดี๋ยว
บ่ล้างลวกมันก่อน
ลวกก่อนเดี๋ยวลวกที่หนึ่งกันบ่
ลวกทีหนึ่งก่อน
สงสัยจะเป็นผักชีมั้งครับเนี่ย <laughs> ผักชี อ้าวผักชี ผักชีที่ปากซองครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ โอ้ได้เลย
พอ
นี่ นับ1 ถึง 5ครับ สมกาแฟ
รู้วิธีกิน
ให้มันแตกให้มันแตกตื่นก่อน บุกให้มันลุกก่อน แมน
อ๋อมันจะขึ้นเก็ตเนาะเวลามันเย็นเนาะเออใช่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 
แม่นแหละ
นี่กรรมวิธี โอ้ละเมียดละไม
หอมคือกัน
หอมเลยอ่ะ
หอมคนละแบบ อันนี้หอมผักซี่
หอมบักซี่ <laughs> โอ้เขาท่าเขาท่า เออ เอาโอ้ชิมแล้ว
ปั๊มบุญโฮม
บุญโฮม เดี๋ยวผมจะชิมว่าน้ำผักชีที่ลาวจะรสชาติจะเป็นยังไง
วงเล็บคือกัญชา <laughs> ที่วัดเรียกว่าผักชี แต่ก็คือกัญชา
โอเค
เขาปลูกเอง ต้องมีเทคนิคในการกินด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใส่น้ำร้อนแล้วกินได้ทันที ต้องมีเทคนิคการกิน
สำหรับกาแฟนี่แม่นเขาเอาเก็บเอาแต่หน่วยแดงๆเนาะหลังจากออกพรรษาแล้วนี่เขาจะเก็บเอาแต่หน่วยแดงๆมา
เออ
เอามาจุ่มลงน้ำ
จุ่มลงน้ำ
เอาฟูออก เอาตัวมันจมน้ำไปอิ่ว ประมาณ5 โลครึ่งได้หมากขาว อันนี้หมากขาว
หมากขาว เออ
ได้หมากขาวนี่โลหนึ่งเนาะตัวนี้แล้วเขาเอาหมากขาวแห้งๆนี่ประมาณ 11 หา 12% ตากแห้งนี่
ตากแห้ง
เอามาสีเป็นหมากกิมบินนี่มันสิได้อยู่800 กรัม
800 กรัม
ลดลงอีก20%
ลดลง20%
แม่นก็เหลืออยู่800 กรัมหลังจาก800 กรัมเขาได้หมากกิมบินได้หมากเขียวแล้วเขาเอามาขั่วเขาเอามาขั่วนี่มันจะลดลงอีก20%
20%
ยังเหลืออยู่600 กรัมบาทนี้มันจะลดลงมันจะแซ่บถ้าเขาขั่วไหม้ก็ไหม้เท่าไหร่มันก็ลดลงเท่านั้นหมายก็มาขั่วเข้มนะ
ครับ
ขั่วเข้มอันนี้ขั่วกลางขั่วกลางขั่วอ่อนนี่ประมาณ 15 หา 20%จังเขาจะเอามาบดแล้วก็ส่งกินที่แบบนี้ได้แบบนี้
วันที่ 12 สิงหาคม 2565 ครับ ออกจากปากซองมาประมาณ 15 กิโลฝนตกตลอดทางครับเพิ่งจะซา
ที่ราบสูงบอละเวนอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาว พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในแขวงจำปาสัก และครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของแขวงสาละวัน เซกอง และอัตตปือ ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาอันนำซึ่งเป็นพรมแดนตามธรรมชาติ ที่กั้นลาวออกจากเวียดนามทางทิศตะวันออก กับแม่น้ำโขงทางทิศตะวันตก ความสูงของที่ราบสูงบริเวณประมาณ 1,000 ถึง 1,350 เมตร จากระดับน้ำทะเล พื้นที่ปลูกกาแฟส่วนใหญ่ในลาว 95% ปลูกในที่ราบสูงบริเวณ ในเขตเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก เมืองท่าแตง แขวงเซกอง และเมืองเหล่างาม แขวงสาละวันครับ
บ้านท่าแตงครับฝนลงอีกแล้วครับเดี๋ยวต้องเก็บผ้าที่ตากของจักรยาน ปิ้งแบ้ แบ้คือแพะครับ แวะกินข้าวเที่ยงที่ท่าแตงครับ ตลาดท่าแตง เซกอง ฝนก็ยังตกๆหยุดๆครับครึ้มมาอีกแล้วครับ มีแดดได้แป๊บเดียว
เปิดเบิ่งกันเนาะ มันจำบ่ได้หลายปีแล้ว
หลายแล้ว เปลี่ยนใหม่หลายแล้ว
เออ หลายปีแล้วค่อยจำบ่ได้อะ
ละมาม เมืองเซกอง ฝนตกตลอดครับ นี่ก็ยังปรอยๆอยู่ ทางที่เรามาจากตรงนู้นครับ แขวงเซกอง มีพื้นที่การปกครองสี่เมืองครับ คือเมืองละมาม เมืองท่าแตง เมืองดากจึง แล้วก็เมืองกะลืมครับ อ้ายคนละมามเลยเดี๋ยว
แม่น
อยู่ละมามมาแต่แรกเลยว่ะ
แม่น
อ๋อ
อยู่ละมาม
เมืองละมาม เขตเซกองครับ ฝนก็ยังปรอยๆอยู่ครับ
ไปทางนี้เนาะ ไปแล้วคือของเวียดนาม อ๋อ นี่ของเวียดนามอะ เป็นด่านสากลบ่
แก้ว องค์แก้ว อนุสาวรีย์องค์แก้ว แขวงเซกอง องค์แก้ว วีรชนแห่งภูเพียง บอละเวน และวีรบุรุษกู้ชาติลาว เกิดที่บ้านจะกำ เมืองกะลืม แขวงเซกอง พ่อเป็นชนเผ่าเกลียง แม่ชนเผ่าอาลัก องค์แก้วเป็นผู้นำที่โดดเด่น และมีความสำคัญในการต่อสู้ปลดปล่อยประเทศชาติลาว ให้หลุดพ้นจากจักรพรรดินิยมฝรั่งเศส วีรบุรุษของชาติ เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนา ปี 1853 เสียชีวิตวันที่ 15 พฤศจิก ปี 1910 น่าจะเป็นพฤศจิกายนนะครับ เซกองครับ
100 ปี 100 ปีก็ตายของ 953 43 ปี เกิดมา อ๋อพ่อมุ้ย และแม่โลย พี่ อะไรวะ อะไรเกียรติและแม่ชิมเผา รัก เป็นผู้ที่มี พัวพัน ดำ ดำ ดำและ รูปร่างใหญ่สูง สูง มีหัว ประดิษฐ์สร้างมีจิตใจ
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วิวเมืองเซกอง มองจาก ลานอนุสาวรีย์ท้าวองค์แก้วครับ
จากนี้ไปเป็นการ ทดลองซื้อ หวยลาว ซึ่งมีขายอยู่ทั่วไปนะครับ เราไม่ได้สนับสนุนให้ เล่นหวยนะครับ เป็นเพียงการ เรียนรู้รู้เขารู้เราครับ ปกติแล้ว ผม ไม่เล่นหวยนะครับ ซื้อแต่สลากออมสินไม่กินทุนครับ
ออกมื้อใดเนี่ย
วันจันทร์แล้วก็วันพุธวันศุกร์
อ๋อ
ซื้อเทื่อละ จักพัน
แล้วแต่เฮาอยากซื้อเท่าไรก็ได้
ซื้อเลขจังได แต่เฮาจะเลือก
โดย
เอา23
23
5,000 ถ้าถือนี่ได้เท่าไหร่
300,000
300,000 300,000 กีบ
โดย
ออกมื้อไหน
8 โมงครึ่งมื้อแลงนี่แหละ
มื้อแลงนี่
โดย
8 โมงครึ่งก็คือ 2 ทุ่มครึ่ง
อืม
2 ทุ่มครึ่งอ่ะ23ออกมื้อแลง
โดย
ออกวันศุกร์กับวัน
วันจันทร์
วันจันทร์
วันพุธ
จันทร์พุธศุกร์
โดย
ซื้อได้3มื้อ ซื้อได้ตั้งแต่จักโมง
เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
เมื่อเรามาขายกัน7 โมงเอาซื้อได้หอด7 โมง
ออก7 โมง
โดย
ไปกันนะ
พอบ่
นี่เอาอันนี้มาขึ้นเงินดิขึ้นเงินใส่ระบาดที่เนี่ย ถ้าถือไปขึ้นเงินใส่ละ
สาขาสองอยู่ตลาด
อยู่หม้องใด
อยู่ตลาดเซกองนี่
อันนี้ขึ้นในทั่วประเทศบ่ก็ว่าแขวงไหนแขวงนั่น
บ่มันเป็นนำสาขามันสาขาสองเราต้องไปเอาอยู่สาขาสอง
เราต้องไปขึ้นสาขาสองในตลาด
โดยอยู่ตลาดไปตลาดจะถามเพิ่นโลดว่าอยู่สาขาสองเพิ่นก็สิบอก
สาขาสอง
แม่น
บอกว่าหยังหวยลาว
โดยถามเพิ่นว่าบ่อนไปเอาเลขสาขาสองอยู่บ่อนใดเพิ่นก็สิบอก
บ่อนไปเอาเลขสาขาสองอยู่หม้องไหนก็ไปเอาเงิน
โดยแม่น
แล้วไปตรวจที่ไหนอ่ะ ฮะ
บ่แบบว่า คือว่าจะถึงเนาะจะก็ เขาจะสิไปเอาเงินจะก็ไปถามอยู่คนแถวตลาดเขาก็สิบอกจะก็ไปเอาอยู่บ่อนนั้นเขาก็สิเอาเงินให้เจ้าแล้วก็แล้วจะก็เอาไปซื้อให้เขา
ซื้อบอลไหนต้องเอา ไปขึ้นเงินบอลนั่น
แม่น
ซื้อกับเจ้าต้องมาถูกก็ขึ้นกับเจ้า
บ่แล้ว ไปเอาไปเอาอยู่พุ่นโดยไปเอาอยู่นำสาขา
<laughs> สาขาสอง สาขาสอง
อ๋
เพิ่น
ในตลาด
อ
โดย
อันนี้เหมือนคน
คนตัวแทนขาย
เดินโพย ตัวแทนขายเดินโพยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวก็ทำความเข้าใจ
มาเห็นตั้งนานแล้วอยากจะรู้แล้วมีหวยอะไร เนี่ย
หวยลาวเขาเอิ้น
ซื้อจังไหนแบบนี้
ให้เพิ่นเขียนใส่อยู่ข้างหน้า
เหมือนน้ำเต้าปูปลานะ สมมติว่าซื้อ27อันนี้ออกย่ำไหน
ก็ออกเวลาเดียวกันเลย
ออกหลายอย่างเหรอ
มันก็ออกอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเจ้าซื้อถ้ามันออกเจ้าก็ถือมันบ่ออกเจ้าก็บ่ถือ
เลขเนี่ยนะ
โดย
อ๋อ ใช่ป่ะ เนี่ย ไหนที่ถือกันไหนนี่
นี่แหละ
อ๋อ แต่มาออกยัง
เลขนี้ กับสาม
อืม เพียง
อืม <laughs>
<laughs>
นี่ไงหวยพัน อะไรอย่างนี้พันทับ
หวยพัฒนาลาว
มาแขวงเซกอง
นะ หวยพัฒนาลาว
อ๋อพัน
หวยพัฒนาลาวแขวงเซกอง
อ๋อมันมีหกสองโตสามโตสี่โตห้าโตหกโต อ๋อ
เอาละ
โอเคเอาจบแค่นี้ก่อนมาวัดดวงเสี่ยงดวง
เข้าเมืองเซกองครับ วันที่ 12 สิงหาคม 2565 มาถึง เย็นครับ ฝนเพิ่งจะ ซาเม็ด สวนหลักเมืองเซกองครับ วันที่ 12 สิงหาคม 2565 ครับ เรามาถึงเย็นครับ ฝนตกตลอดทางครับ เพิ่งจะซาเม็ดตอนเข้าเมือง คนเขาสนใจจักรยานครับ ชนเผ่าในเซกองครับ อันนี้ชนเผ่าลาวครับ ชนเผ่าละเวนครับ ชนเผ่าส่วยครับ ชนเผ่าละวี ชนเผ่าตะเลียง ชนเผ่าแยะ ชนเผ่าอาลักครับ ชนเผ่าตะโอย ชนเผ่าแงะ ชนเผ่ากะตู ทั้งหมดนี้ที่ศาลหลักเมืองเซกองครับ ตลาดเทศบาลแขวงเซกองครับ ฝนเพิ่งจะหยุดตก เดี๋ยวเราเข้าไปชม
แขวงเซกองอยู่ในภาคใต้ของประเทศลาว ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ 815 กิโลเมตร พื้นที่ด้านทิศตะวันออกอยู่ติดกับจังหวัดทือเถียนเว้ จังหวัดกวางนำ จังหวัดกองตูมของเวียดนาม พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูง 95% ที่ราบ 5% ประชากรในแขวงมี 10 ชนเผ่า ชนเผ่าที่มีจำนวนมากที่สุดคือเผ่ากะตู จำนวนน้อยที่สุดคือเผ่าละวี จุดเด่นของแขวงเซกอง คือเนื้อที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและภูเขา จึงอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ ป่าไม้ แร่ธาตุ แม่น้ำลำธาร ที่เหมาะแก่การสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำ และมีชายแดนติดต่อกับเวียดนามที่กวางนำ ซึ่งมีทางออกสู่ทะเลที่ดานังและบิงดิง
สามก้อน 5,000 นะ 5,000 กีบ แล้ว 10 ก้อน ร้านอาหารเช้าที่เซกองครับ บรรยากาศยังครึ้มๆ อยู่ครับ เรามากินข้าวกันที่นี่ น้ำตกตาดแฝก น้ำตกตาดหัวคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมครับ ทางไปอัตตปือ แดดมีสลับบ้างครับตอนนี้ น้ำตกตาดแฝกที่แขวงเซกอง สปป.ลาวครับ วันที่ 13 สิงหาคม 2565 ครับ
น้ำตกตาดแฝก เป็นน้ำตกหน้าผาหิน สูงประมาณ 3 เมตรครับ ความกว้างประมาณ 400 เมตร โดยเฉพาะในหน้าน้ำหลาก น้ำตกจะแผ่ขยายกว้างเต็มบริเวณหน้าผาหิน ด้านล่างจะเป็นแอ่งลึกและมีโขดหินค่อนข้างอันตรายครับ แต่ส่วนด้านล่างถัดมาก็สามารถลงเล่นน้ำได้ครับ น้ำตกตาดแฝกยังเหมาะกับการเดินชมธรรมชาติ เพราะมีบริเวณร่มรื่น มีป่าไม้รอบๆ เหมาะกับการเดินเที่ยวชมธรรมชาติครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่ม Punpaitourtheep ชัยวัฒน์ บุญยิ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกับทริปปั่นจักรยานท่องเที่ยวประเทศลาวได้อีกในตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ